ฟาร์มปลาแบบ garage นะครับ ถ้าเราขี้เกียจแบบเซฟจุดแต่ละจุดใหม่นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อไว้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัววาร์ปฟาร์มตัวใหม่นะครับที่อัปเดตนะครับ เราไปดูข้างในโปรแกรมกันเลยนะ แล้วก็ใส่ key เรานะครับ อันแรกก็จะเป็น God Mode นะครับ เราจะแบบไม่ตายคือเราจะเป็นแบบ God นะครับ อันที่สองคือจะซ่อมรถได้นะครับ ไม่ต้องไปเอากล่องซ่อมมาซ่อมเลยครับดูตรงนี้ครับ รถมันจะพังนะครับ กดซ่อมไปนี่ครับ สังเกตได้หลอดจะเต็มแล้วคือรถไม่พังเลยครับ อันสามนะครับก็คือวาร์ปไปตาม map ที่เรา mark ไว้นะครับ จะวาร์ปบนรถก็ได้นะครับ จะอยู่บนรถก็ได้ว่าผมไปตรงนี้นะครับ ที่ mark ไว้แล้ววาร์ปไปครับ นี่ครับ ถ้าตัวเป็นอย่างนี้ให้กดเดินหน้าหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ อันที่สี่นะครับ ชื่อที่แบบเราจะ mark นะครับ จุดฟาร์มไว้ เช่นแบบฟาร์มปลาแบบ garage นะครับหมดผมจะ mark ไว้ที่ garage ผมก็กดเซฟไว้ที่ garage นะครับ ถ้าเราขี้เกียจเซฟจุดแต่ละจุดใหม่นะครับ ก็ระหว่างที่เราเซฟเดิมจุดเดิมไว้นะครับ ให้เรากด save config ไว้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อไว้นะครับ นี่ครับ สมมุติว่าเราเปิดปิดโปรแกรมใหม่มาครับ มันก็จะหายครับ ถ้าสมมุติว่าเราเซฟไว้ที่จุดฟาร์มเดิมมันก็จะอยู่นะครับ เช่นผมเซฟไว้ garage นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถวาร์ปไปฟาร์มที่จุดเดิมได้ครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตจุดเก่าที่ผมเซฟไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ สมมุติว่าเป็นจุดฟาร์มนี้ครับ นี่ครับก็อันนี้คืออันที่ผมเซฟไว้ก่อนหน้านี้ก็จะวาร์ปไปเลย แล้วก็จะมาจุดเดิมที่เราเซฟไว้นะครับ แล้วถ้าจุดบางจุดที่มันหายนะครับ เราก็สามารถเซฟจุดเพิ่มได้นะครับ จุดที่เราจะไปฟาร์มนะครับ ผมจะวาร์ปไปดูนะครับ นี่ครับตัวใหม่ที่อัปเดตมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ